ยเอาดีๆผู้กำกับก็มาว่ะนี่นี่
แม่ชุดเดียวเลยนี่บอกว่าชุดเดียวชุดเดียว
อีกสุดหนึ่งเอาไปสุดหนึ่งบอกว่าไปสุดเดียวบ่เป็นร่วมที่เฮาใส่
เออ เออนั่นนั่นนั่นเห็นบอผู้กำกับมาบอกกันได้ไหม
ความ
เออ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 นี่
เดี๋ยวเรียกดูๆเขาเขียนบทให้ตายเลย
<laughs> เลิ
โอ้ยมาแล้วว่ะมาแล้ว
ศล่าสุดด้วย
เฮ้ยเอาดี
เฮ้ยเอาดีๆเออ
ขึ้นแท่นผู้กำกับนะคะ บทคิดเอาหน้างานค่ะ
เออนี่นี่
เนื้อเรื่องเรียบเรียงไว้ในหัว
เออ
บทกะเรียบเรียงไว้ในหัวแต่ว่า
เออ
เข้าไปเบิ่งตามหน้างานเอา
นี่
แล้วก็บ่ได้เขียนสคริปต์เป็นบทเป็นหยังขึ้นมาก็คือบอกน้องนะตรงนั้นเลยว่าไม่อยากเห็นภาพแบบนี้แบบนี้ประมาณนี้ตอนแรกน้องไม้ก็สิเก่งได้จักหน่อยเพราะว่าน้องกับบ่ค่อยอันนี่ปานใด
เออ
เฮ็ดตัวบ่ถือก็เลยบอกว่า
อ๋อ
เฮากะตาม feel ตามเนื้อเรื่องที่เฮาอยากได้จังซี่แหมฮะ
อ่า ก็บีบงานน้องด้วยกำกับน้องด้วยแสดงเองด้วย
ก็เลยได้ บีบงานน้องนำแต่ว่าคุณตาสาธุนี่ก็บ่ได้บีบยาก แต่อาจจะพูดรุดแน่นู่นแน่นี่แน่เฮากลับมานั่งเบิ่งนำกันทั้งสามคนสี่คนน่ะล่ะทั้งคุณเกมนำ
อ่า อ่า
เมื่อนั่งเบิ่งนำกันตัดต่อนำกัน
อ๋อ
ตัดต่อเองด้วยนะ
เลิศเลิศ
ตัดต่อเองหาดนตรีใส่เอง มุมกล้องคิดกันเอง
อุ้ยแต่ว่ามุมกล้องได้อยู่นะเมื่อคืนนี้ตื่นมาก็ยังได้มาดูอยู่นะเอาดี
เออ เออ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 เลิศอยู่
ๆเขากินสุกี้แน่
กะ
ขายแน่
กะ ธรรมดาแหละเนาะเฮาก็ใส่กล่องโทรศัพท์ถ่ายจังซี่แหม
ๆเอออุ้ยแต่ว่าดีนะมันเป็น movement ที่ดี
ใช่
เป็นการเริ่มต้นอันนี้แบบสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักพอผู้กำกับเขานี่
เรา ก็ไม่ได้มีแบบ เอ อ
ผู้กำกับ
ค่ะ
อันสมัครงานนำได้บ่ค่ะ
ตอนนี้แผนกถือกระเป๋าเต็มแล้วเนี่ย
<laughs> เพราะว่าตากล้องก็แล้วรับบทถือไปแล้วนะคะคุณเกม
นี่เดี๋ยวเขาถือผู้เดียว
เออ
เพราะว่าสุดหาใครหามัน
รวมแหล่งดาราโซสินนะวันนี้น่ะวันนี้รวมแหล่งดาราโซสินผู้กำกับเขาก็มาเองนักแสดงเขาก็มาเองติดตามที่เพจโซสินนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแพรวพราวแสงทองด้วย
ใช่ ค่ะ บ่แม่นแต่ซิมีแต่น้องไม้เดีย
เออ
ทุกคนน่ะคืออันนี้ spoil ลงช่องไหนจะเอาลง
คุณนี่ลุยคุณนี่ลุย
ช่องแม่นี่ลุยใช่ไหมจะ spoil เลยว่า
อ่า
เดเด้อยากจะทำให้มันเป็นเหมือนเขาซิมีอาณาจักรมาวิลอาณาจักร ไทยบ้านใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แต่เราเดเด้อยากให้ทำเป็นแบบ part ของใครของมันเหมือนอาณาจักรแสงทองไง
อ๋อแต่ละคนมี
ก็คือซิมี
character ของตัวเอง
แมนกับซิมีอัน part นี่เป็นของน้องไม้น้องไม้จบถ้าสมมติว่าจบ
ค่ะ
หนึ่งสองหรือสามประมาณนี้ part ต่อไปกับสิเป็นของคุณตาสาธุของ
อ่า อ่า
คุณแหม่มบัวสวรรค์นี่ยังสิแม่เขาอยากเฮ็ดน้ำ
เออ ก็จะมี choice เป็น choice เรื่องของแต่ละคนแต่ละค่ะ
ใช่ของเดเด้ของฮอสซี่ของคุณบูมอย่างนี้นะ
อ่า ของ character แต่ละคน
ใช่แล้วก็คือแต่ความฝัน ความฝันเดียวกันคือวงแสงทอง
อ๋อ
นี่คือเป็นจุดค่ายแม็กคือ
keyword หลัก
keyword ละคือความฝันเดียวกันคือการเข้ามาอยู่วงแสงทอง แต่ว่าในการเดินทางเขามาน่ะสิเดินทางมาจังใดอ่ะนะ
เออรูปแบบไหนให้คนได้ติดตามมุกเมนต์ต่างๆ
แมนชื่อก็จะใช้ชื่อจริงเลย แต่ว่าการเข้ามาอาจจะเป็นการแต่งเนื้อเรื่องขึ้นมาเพื่อให้มันดูแบบว่า
อ๋อ
มีเสาแน่มีสนุก
อรรถรสในการแสดง
มี หกมีห้ามีหยังไป
เออ
เฮากับสิเล่นเป็น comedy น้ำแน่
ค่ะ
จัง part ของคุณตา spoil ก่อน part ของคุณตาได้หัวหมดเรื่องแต่แน่นอน
เนี่ย
เพราะแต่ว่าจะทำ part ของคุณตาสาธุ
รอติดตามนะคะ
ของคุณตรงคุณเตยนี่ว่ารอดฉันดอกค่ะฉันสิไปเอามาใส่ให้มันเบิด
เออ เออนี่นี่
ค่ะของวินนงวินเนอร์สี่ห้ากับพยายามแบบว่าเราไม่ได้ทำนานจนเกินไปเรากะว่าประมาณ10 นาทีไม่เกิน15 นาทีแค่นั้นให้จบเรื่อง
พอได้ติดตามแล้วก็ได้ดูความสามารถของแต่ละบุคคลให้ได้ใช้แววออกมาใน
แมนค่ะแมนแมน
EP นั้นๆว่าไงซานอแมนบอเป็นตอนเป็นตอนให้ได้ติดตาม
แมน ใช่คือเด็กๆก็ทำไปก็คิดงานไปยังของน้องไม้มือนี่ก็จะเป็นบทสรุปของน้องไม้แล้ว EP ที่ 2ว่าการความฝันของวรัญญาไปยังไงถึงตรงไหน
อ่า
แล้วก็
อ๋อ
ถือการที่ว่าครอบครัวกีดกันในการนั้นเขามาเป็นศิลปินนี่
เออ
มันสิจบลงจังใดยังสิแหม่
นี หา part จบอาจจะแบบ peak ๆหรืออาจจะจบสมหวังหรือไม่สมหวังก็รอติดตาม
พีค ต้องรอดูแต่ว่าถ้า late บ่อยๆ ก็คือเขียนบทให้ตายไปเลยค่ะ
ไว้โอ้ยดาราสาวบงพี่น้องโอ้ยเดี๋ยวบอกน้ำหยิบบ่เนาะ
เออ
ฉากสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็คือโดนตีตายไปแล้วนะ
โดนตีแล้วว่านี่
เออ ใครเนี่ยแต่เพลงขวัญมาซอยชีวิต
เพลงขวัญซอยชีวิตดาราหน่อยซอยชีวิตไป
เอ อ
แสดงไม่เป็นหรอกค่ะ
จริง ๆ แล้วนางเอกคือเพลงขวัญนะ
ใช่
<laughs> นางเอกคือเพลงขวัญ
นี่แหละพี่น้องมือนี้เพิ่งอาจจะไปทายอีก
ค่ะ
EP ของน้องไม้นะคะ ก็รอติดตามที่เพจโซะสินได้เลย แล้วก็อีกหลายๆบทบาทหลายๆคนที่จะแสดง
ค่ะ จ้ะ
นี่นะคะ จากผู้กำกับคุณเดเด้ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะฝากตลกสาวในเด้
ทีมงานเข้ามาความสามารถว่าไงซะ
อ <laughs> ค่ะ
ถือว่าแบบเป็นช่วงปีฤดูกาลได้เฟ้นหาบุคลิกแต่ละบุคคลนะแม่เนาะ
ใช่ ทำกิจกรรมร่วมกันด้วย มันก็
อ๋อ
คนแชร์ 117แล้วเด้อคนแชร์เยอะ
สิได้แบบว่าว่าง อุ้ยคนแชร์เยอะมากอยู่นะ 100 กว่าอยู่นะ
เออ
แล้วคนดูก็4-5 หมื่นเนาะ
เออ
40,000 กว่าๆแล้ว
แมน
เป็นก้าวแรกก้าวเริ่มต้นที่เราแบบอยากทำนะคะ
ก็ถือว่าโอเค แมนค่ะ
แบบเป็นกลุ่ม
เอาจริงๆตื่นเต้นหลายมือขึ้นนี่พากันปล่อยตอนตี 3เป็นบ้าไปปล่อยตอนตี 3 ยังอ่ะ
เออข่อยก็ยังได้ว่าเบิงข่อยได้เบิงข่อยได้เบิงอัน
<laughs> ตี 3 ตี 4พากันปล่อย
ไอตาคอมเมนต์ปุ๊บข่อยได้เบิงต่ออีกนะแม่ลงไม่กี่นาทีประมาณ8 นาที9 นาทีได้ดูแล้ว
เพราะว่าอะไรเพราะว่าพากันตื่นเต้นไงตัดเสร็จแล้วยังไม่ได้แบบย้อมสีหรือว่าทำอะไรเลย
เออ เออ
แต่ก็แบบอยากพากันลงเอาความบ้านๆนี่ละนาก็ไม่ได้แต่งนู่นนี่นั่น แล้วปิ้วกับปิ้วบ้านเฮาอีหลียังสีแม่ภาพต่อไปอาจจะเป็นของคุณตาของเดเดของฮอสซี่หรือว่าของทีมงานของเฮาทุกคนของพี่มีนั่นที่ได้ยังสิแม่
เออ ก็รอดูจังหวะแต่ละคน
รอดูจังหวะใช่ใช่ใช่อาจจะมีช่วงออกงานบ้างอะไรบ้างนู่นนี่นั่นคือสปอนเซอร์เขาได้เด้อค่ะเด้อ
อืม นี่ เลิศเลิศอันนี้อันนี้จะเป็นแบบว่ากำลังหลักให้เราแบบว่าสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่แบบมีคุณค่ามูลค่าเพิ่มขึ้น
สอนซื้อเขาได้นะคะ แมนค่ะ แมนค่ะ
อันนี้เราเริ่มจากต้นทุน แต่ละคนก็คือมาแสดงร่วมกันมีใจรักในการแสดง
ค่ะ
พี่น้องคะฝากติดตามให้กำลังใจที่เพจโซะสินแล้วก็เพจแยกย่อยเป็นของคุณเดเด้เพื่อนรักของน้องไมค์ของแต่ละบุคคลในทีมงานแพรวพราวแสงทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
รอติดตามชมได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เงื้อได้ไหม
ไปคืนนี้เหรอ